สวัสดีครับ กลับมาสวนมะละกอ ตั้งแต่สมัยที่เฮาหยอดไว้ครับ ที่เป็นเม็ดมาหยอดตั้งแต่ EP ที่ถัดผ่านมาครับ ตอนนี้ผ่านมาจักเดือนแล้วพี่โอเล่
จัก
ผ่านมาหลายเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้ว
เป็นหน่วยแล้ว บ่น่าเชื่อนะครับ เกิดทุกเม็ด เบิ่งนี่ล่ะ นี่ อันนี้นี่เป็นอันหม่องที่หว่านเป็นกล้าไว้เด้อเบิ่งแหน่ โอ้ ย้ายบ่ได้แล้ว แถวนี้ปลูกไว้บ่มีตายครับ ได้เบิดทุกหน่วย ได้เบิดทุกต้น โอ้ เขือเทศตายแล้ว ปลูกใหม่ บักหุ่งนี่ได้กินแท้ครับ 100% นะฮะ เกิดทุกเม็ด นี่กำลังเป็นดอก ตอนที่ปลูกใหม่ๆ ต้นนี่ปลูกก่อนหมู่ กำลังน้อยๆ อยู่ ลองเบิ่ง เบิ่งหม่องที่ย้ายไป เนี่ย ย้ายไปก็เกิด เกิดทุกอัน บ่มีอันใดบ่เกิด บักพริกก็เกิด รอดเสยวะ ของแท้อีหลีอะ เป็นตาได้กินหน่วยบ่นี่
อิหยัง บ่ได้กินจั่งใดมันจับแล้วจ้ะ มันสิทันกินบ่ล่ะ สิเสียเบิด
ต้นนี้ได้กินแท้
เดี๋ยวซุมคนสวนก็มาเอา สิแก่แล้วก็มาเด็ด
ว้าย มาเด็ดบ่ได้ดอกตัวนี้
มันนั่งบักพริกก็บ่เหลือ มากวาดที่ยังเช้านี่มายางเขา
โอ้ มันให้หดคือว่าหดให้
โอ้ ตั้ง
มันน่าสิกินคือสิมาลักกินของกัน
พริกเนี่ยดกอากลากอยู่บ่เหลือ ออกหน่วยเดียว
มันยามหดเสยตุยติ
นี่ต้นที่เฮาบอกตัวว่าต้นบักกีฬาเห็นบ่ ตัวเจ้าว่า เจ้าว่า เนี่ยต้นทับทิมที่เฮาบอกตัวน้อยๆ
เออ อีหลีเสยวะเนาะ
ฮะ
เม็ดมันมาแต่ไสวะ
เฮาถึงบอกว่าต้นบักกีฬาเดี๋ยว
แปลงนี่แปลงบักพริกเรียบร้อยเบิด บ่เกิด แต่ว่าบักฮุ่งนี่แจ๋วอีหลีว่ะ ปลูกแถวนั้นอีกแถวหนึ่งอีกแจ๋วเลย
เป็นสวนเลยเหรอ
เออไปซื้อ ไอ้สิหัวสิงามปานนี้เนาะเกิดทุกเม็ดอีกเนาะ
เออ
โอ้ ตอนผมหยอดผมก็นึกว่าแต่มันสิบ่ค่อยเกิด
เดี๋ยว
บาดนี้นี่หยอด ใส่เอาขึ้นทุกเม็ด
หอยทากหลายหลาย ต้นนั้นมันบ่ไอ้หน่วยมันบ่ใหญ่ย้อนบักหอยทากนี่เท่านี้ หอยทากมันขึ้นไปดูดน้ำไปเลี้ยงนะ
โดดก้าน
ดูดน้ำเลี้ยงอยู่หน่วยมันนะ
โดดในหน่วยมันนะ
เออไอ้เออกูรัก
มัน ก็เลยบ่ใหญ่เดี๋ยวทีนี้
หน่วยบ่ใหญ่ เอาเพาะกินเป็นสิ
เอาอัน
ถ้าว่าเพาะมันเนี่ยมันก็กินคือเก่ากินหน่วยบ่ใหญ่
นี่ก็บักพริก บักพริก หมู่นี่ก็เป็นหน่วยว่าที่เขาเก็บกินเบิดดิ
เออ
เหลือแต่หมู่นี่บ่อันนี้เลยแถวนี้บักพริกก็เลี้ยงเผ็ดๆอิหยังนั่นบ่วะ
นี่
โอ้ ตัวนี้บักพริกอัน แอปเปิ้ลบักพริกอิหยังนั่นบ่
เออ
เรียบร้อย สรุปว่าก็ได้กินจนได้นะครับ จาก EP นั่นแหละ EP เด้ จากรอบที่เฮ็ดรอบแรกอะเฮ็ดคลิปเอาในมาหว่านตั้งแต่ดินเป็นกระเตินกระเติน
นี่ออกดอกหมดแล้ว
ออกดอก
ออกดอกแล้ว
สรุปว่าต้นพู บ่ค่อยมีปานใดเนาะ
เออมีต้นใหญ่
มีแต่ต้นมีหน่วยออกดอกหมดแล้ว
ยาวไปเลย ขนาดต้นนั้นเท่าว่าอะไรในมันเหลือเอาไปบ้านก็ออกดอกแล้ว
ขนาดต้นเป็นกลางต้นใหญ่เนาะ
ปานนั้นต้นใหญ่
เป็นพุ่มอยู่ แต่แม่นเอาหมูเป็นก้านั่นแยกออกแปลงกันโอ้พอดีเลย แยกตอนนี้ท่านวะ
บ่ ท่านอยู่มันยังยืดแล้ว ต้นมันยืด
แต่ว่านี่ก็ฝนตกก็ได้แล้วพี่โอเล่ปะ เดี๋ยวผมสิจัดการเอง เดี๋ยวย้ายอันนี้ไปปลูกนี่กันครับหามันได้เติมกัน
เอาอันนี้ไป